บิวกิ้น ก็คือคนที่โตมาด้วยกันคือเนี่ยห้าปีแล้วครับที่ที่อยู่กับบิวกิ้นมาเราเราผ่านทุกๆอย่างมาพร้อมๆกันเราเราได้เล่นเราได้มีโอกาสได้ทำอะไรพร้อมๆกันหลายๆอย่างมากๆเลยเหมือนเราโตมาด้วยกันอย่างเงี้ยครับพี่ก็รู้สึกว่า ถ้าณตอนเนี้ยพี่ทำงานกับใครแล้วพี่สบายใจที่สุดแล้วพี่ แล้วพี่พี่ happy ที่สุดพี่ว่าก็คือบิวกิ้นนะอืมก็เหมือนมีเขาแล้วมันก็เรามั่นใจมากขึ้นด้วยเรา เราอุ่นใจขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ด้วยกันครับผมที่จริงดีใจด้วยซ้ำที่เขาที่เขาให้การ support เราอยู่ด้วยกันนานขึ้นรู้ใจมากขึ้นมั้งครับหมายความว่าก็ทำอะไรง่ายขึ้นเยอะหลายๆอย่างครับผมที่จริงพี่ก็ขอบคุณบิวกิ้นอยู่แล้วที่ ที่ได้ทำงานด้วยกันได้มีโอกาสทุกๆอย่างร่วมกันได้โตมาพร้อมๆกันอย่างเงี้ยครับพี่ก็รู้สึกว่าถ้าพี่อยากบอกเขาพี่ก็รู้สึกว่าพี่ภูมิใจในตัวเขานะตั้งแต่แรกเลยที่เขา ที่เรามาด้วยกันจากศูนย์จนมาถึงตรงนี้ด้วยกันเราก็ มีความสุขอะครับที่ที่ได้อยู่กับเขา